สวัสดีครับ วันนี้ครูบอลก็จะมาแนะนำนะครับ งานควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วหน่วงเวลานะครับ Time Delay Valve นะครับ Time Delay Valve Time Delay Valve นะครับ ก็มีอยู่ สอง แบบครับ ก็มีนะครับ Time Normally Open นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Normally Close นะครับอ่าตัวนะครับ อ่าวาล์วหน่วงเวลานะครับ มีหน้าที่ควบคุมนะครับ การทำงานของก้านสูบให้เคลื่อนที่กลับ ซึ่งสามารถปรับตั้งหรือหน่วงเวลาในการเคลื่อนกลับของก้านสูบได้ โดยการปรับอัตราการไหลของลมที่เข้าไปที่วาล์วหน่วงเวลานะครับตรงนี้อ่ะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอ่าเรานะครับก็จะใช้วาล์วหน่วงเวลาหนึ่งตัวนะครับนี้นะครับ แบบ time อ่า normally close นะครับเสร็จแล้วนะครับเรานะครับก็จะมีนะครับกระบอกสูบสองทางนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีวาล์วห้าทับสองครับแล้วก็สามทับสองนะครับอ่าการทำงานเป็นยังไงครับอ่าลองดูนะครับอ่าเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ต่อวงจรนะครับตามรูปนะครับ อย่าลืมนะครับจุด T จุด R นะครับ T เป็นลมเข้านะครับห้ากับสามตัวนี้เป็นลมออกก็คือ R นั่นเองนะครับสามตัวนี้ก็เป็นลมออกนะครับ R นั่นเองนะครับ เอกของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือสามทับสองครับ ซึ่งเป็นแบบลูกกลิ้งนะครับเราจะให้นะครับเป็นเคลื่อนที่แบบอัตโนมัตินะครับนะครับ ก็เป็นแบบกับด้วยสปริงนะครับเป็นลูกกลิ้งกับด้วยสปริงนะครับขอตั้งตัวนี้เป็นวาล์วหนึ่งจุดสองกันนะครับเนาะได้นั้นตัวนี้นะครับควบคุมตัวไหนครับนี่ควบคุมตัวนี้ครับอันนี้ก็เป็นแรงจ่ายลมนะครับต่อให้ครบ อันนี้เราก็เหลือนะครับลูกกลิ้งนะครับ หนึ่งจุดสองนะครับระยะชักที่หนึ่งร้อยมิลก็คือสิบเซนนะครับอ่านี่เกิดอะไรขึ้นครับอ่าลองดูครับ นี่สภาพปกตินะครับนะครับ อ่าผมลองปรับให้เหลือสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นครับ อ่านะครับ พอ นะครับ ก้านสูบไปชนนะครับวาล์ว หนึ่งจุดสอง นะครับ ตั้งไว้ สี่สิบ นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ อ่ามันก็หน่วงเวลาครับเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับจากนั้นก็ดันนะครับให้ อะไรครับ เมนวาล์วห้าทับสองเคลื่อนที่กลับนะครับ ลองปรับดูสัก ยี่สิบ ดูครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ การทำงานของมันก็คือเมื่อกดนะครับวาล์วตัวนี้สามทับสองตัวนี้นะครับลมนะครับก็เส้นสีแดงนี้ใช่ไหม ออกนะครับเห็นไหมครับ ออกรู P ออกนะครับผ่านรู P ออกรู A เนาะ นะครับ ออกเป็นสัญญาณก็คือให้ตัวนี้เป็น Z นะครับอันนี้เป็น Y เนาะเป็นสัญญาณ Z นะครับ สั่งให้ วาล์วห้าทับสองนะครับตัวนี้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับลมก็เข้าออกใช่ไหมครับไปดันให้เลยครับ ลูกสูบเคลื่อนที่ออกเมื่อก้านสูบนะครับเคลื่อนที่ออกสุดช่วงชักก็คือไปโดน อะไรครับลูกกลิ้ง หนึ่งจุดสอง จะทำให้ ลมจาก หนึ่งจุดสอง นะครับลูกกลิ้ง หนึ่งจุดสอง ตัวนี้นะครับเห็นไหม จาก P นะครับเป็นสัญญาณ A ตัวนี้ ออก A นะครับไปยัง Z ของลมใช่ไหม รอเวลาที่ลมจาก P นะครับของวาล์วหน่วงเวลา หันไปยัง A ได้เห็นไหมครับก็คืออันนี้ สั่งให้เลยครับ สั่งให้เป็นสัญญาณใช่ไหมอ่า ไปดันวาล์วห้าสองให้กลับตำแหน่งเดิมนะครับ นี่คือการทำงานนะครับเราอยากให้มันหน่วงนานนะครับลองปรับเป็น สิบ วิดูครับ มันครบสิบวินะครับมันก็จะเด้งกลับโดยอัตโนมัตินะครับนี่คือการทำงานของ วงจรควบคุมสองทางแบบหน่วงเวลากลับนะครับ ก็เป็นพื้นฐานนะครับนะสำหรับการต่อยอดนะครับครับสวัสดีครับ